สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อนะครับ
สั่นน่ากลัวเกิน สั่นอย่างนี้ เอาเหมือน เหมือนองค์จะกำลังจะเข้าเลยสั่นน่ะ
นี่นี่นี่หักหักหักเอานี่ออกก่อน
ไหน
นี่ แกะยางนี่ออก
อ๋อ
มันเป็นกีบล็อกมัน
ผมไม่เคยเกะนะเคยแต่รื้อ อ๋อเป็นกิบล็อกโอ้นี่นี่กิบล็อกเวีย
นั่น
โอ้ บะ
หัก
บะกลองกลองเลยหักเลย มันเป็นเสียงนี่ป่ะ
อืม
ได้อยู่
หักไหมนี่
นั่น
มา เก็บไว้
หักแล้วนี่ เป็นแผลเต็มอยู่นี่
เป็นแผลเป็น
<laughs>
โอ้เหยียบไกลหน่อยอีกห้านี่
โอ้
โอ้ บักเขมร ตายเลยไกลหน่อย โอ้ พี่แม่เจ้าคือบ่เฮ็ดก่อนมัน
ก็จะออกรถมันเคียง
นี่ครับสั่ง
เอา มันติดอะไร อ๋อสายไฟนี่
นี่ม่วน พ่อทูนตัวนี้ บ่เบรกไปเหยียบหมาเขาตายบักอันบักลูกก็มาเหยียบไก่กูตายอีก
กด ครับกด มันคือสายอะไร
มันเกิดมาหมองเดียวกันบ่มันคือจะคือกันคักเนี่ย
เอา พ่อกับลูกเนาะ
ไปเหยียบหมาเขาตาย
นี่ก่อนมันเนี่ยแม่
หรอกบัดบักลูกมันก็มาเหยียบไก่กูหัน
ก่อนมันสึก
เราเย็บยังไงเขา
เบิ่งทางเขาเนี่ย
เอ้ย โอ้
โอ้ย
มันดิงลิงดิงลาวติ
เออ พ่อครับเอามาซ้ำฝั่งนี้มา เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ ฝนลองเบิ่งก่อน หามันสิหน่อย
ไปไปไปเบอร์สิบตัวที่เบอร์สิบ
โอ้มันมันไม่เข้าลึก
ได้ไปตัวทีบ่สิไป อยู่อยู่แค่นั่นแหละโอเคไม่ไฟ
อยู่ไหน
บ่บอกแต่เต่าเนาะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวจังไปก็ได้ดอก มันคือแตกว่ะ
อยู่ขาดไปละ
อ๋ออันนี้โมเมนต์มันติดอยู่กับแผงประตูติ
อืมหลุด ขันมาเลยมาดิเนี่ยมันมี
ซ่อมประตูอยู่ครับมันเปิดยากครับ
ยามผู้สาวเปิดเบิ่งหน้าบ่เห็นครับ
อืม
อ้าวมันร้าวเลยดิ
มันห่าวมันห่าว
สงสัยกดแรงเกิน
ครับ เบิ่งรถก็ดูดีอยู่ครับแต่ว่าเปิดประตูยากยากครับ เอา
อ่ะ
ถอดออกมาบัดนี้จำมองบ่ได้เด้อบัดนี้ บ่ใส่
บ่ใส่เคยปลดกระจกได้ บ่ใส่นี่ โอ้มันมันงอมาเกิน
บ่
อืมมันงอมาเกิน
แม่นติ
เมน
ไปเอาอันโซนิกมาสีดอันนี้ได้ไหมขี้ฝุ่นมันเข้าไปหลายมันมันบ่ลื่น
โซนิก
อยู่ไหนครับ
โอ้ยคันละ สองหมื่น สองหมื่นห้าพันแล้ว
ใส่ปีเดียวนั่นแหละ
นี่ครับดับเบิลยู ดี สี่สิบ ห่วยเจ้าคือสีดหลายหม่องแท้
สีดเข้าไปนี่ขี้ฝุ่นมันเข้าหลาย
บัดนี้ขี้ฝุ่นมันก่อได้บัดนี้
อืม
ใส่ลองปิดเบิ่งเปิดบ่ได้อีกละ
เอาอีก กดนิดเดียวออกเลยอ่ะ
ประตูมันตกว่ะ
โอ้ตะปูตก
อย่าไปโยกแรง
เปลี่ยนบูทไหม
โอ้
เอาเปิดดู เออปิดมาดิ
โอ้ยังลึกอยู่ยังลึกอยู่
ประตูมันตก
ตะปูมันตกมัน
ขออีกเบิ่งกันนะ อีกหน่อยนึง
ข้อ ข้อใส่
บ่ได้ติ
ข้อนี่
บ่เคาะนี่ไหม
โอ้ไปเคาะไอ้นั่น
ที่เจ้าเคาะงัดบังหันนี่ไหม
อืมเอาอีกมันยังลึกอยู่เลย ต้องตั้งตัวข้างในไหนหรือเปล่า
โอ้ หือเจ้าไปงัดอันนี้มันก็อาตัว
มันเข้าไปเลยเย่
เอา
นี่เข้าไป
ลองมึง เออได้สำเร็จละ
อ่า
จำดีตัว
นี่
พอพอ
นี่สบัม
นี่กว่ามึงเปิดยากตัว
ประ ประตูมันตก
ไปบัดนี้เฮาหากันเรา
อ๋อมันติดใส่ถือวะล่ะ
เออเอาใส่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 
ห่วย โมเมนต์คนถอดเด้อครับ
เอาใส่
ครับ
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
เออเกือบแล้ว
บ่เป็นสร้างกับบ่หูแล้ว
นั่น
นาน
จำบ่ได้ครับ
<laughs> เอาแล้ว ซ้ายหรือขวาครับนี่ช่วงนี้ ต้องมีสติกเกอร์อนาตดะด้วยอนาตดะ นี่นะ
อย่าฝาครอบนี่เงาวิ่งเลยครับ นี่มันต้องยังซี่คนขับรถ
เนาะ ดูดีที่ฝาโคมเขาว่า
เออแต่ก่อนแต่ก่อน หน้ารถไอ้ข้างหน้าอะไรสกปรกช่างมันขอให้แต่ฝาครอบเงาอยู่กับพี่คิงนู่น
ไม่
เออฝาครอบเงาไว้ก่อนเออมีแรงทำงานเลยฝาครอบเงา
ของแพงวะ
เออ
ของแพงวะ เมื่อวานรถ รถไอ้ร้อยสิบห้าเลยแบบไอ้คันสีชมพูอ่ะ
มาจากไหน
มาวิ่งด้วยสาย คาดแตก ไอ้ท่อคาดแตกหรือเปล่า
ฮะ
มันเป็นท่อหรือเป็นอะไรนี่แหละ
ท่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันท่อลมหรือว่าท่ออะไรท่อน้ำมันคาดหรือเปล่า หักครึ่งเลย
อืม
รถแรง มีรถกี่คันโอ้เยอะเมื่อวานวิ่งเยอะอยู่
มา
ผมวิ่งทางนี้คนเดียวเนาะดะเลยไอสิบเที่ยว
เนี่ย
สนามนี่อีก
ได้กี่เที่ยว
อันนี้ไม่รู้ยังไม่นับเลยเดี๋ยวผมไปจดไอหมู่บ้านอื่นกับสมุด <laughs> จากหมู่บ้านอะไรหรอกไอเดียวกับเดียวมานั้นอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เธอไปนี่หนึ่งก็หมู่บ้านอีกหนึ่งแล้วโอ้ ไปหาจดกับสมุดอื่นเอาไว้เลยดีกว่า
เอาใส่เข้าไป
เหมือนใส่ยังไง ผมไม่ใช่คนโทษนะ
เสียบปลั๊กหน่อยก่อน
ไป ไปช้าง
เส้นทางล็อกมันเสียว่ะ เวลากดล็อกข้างนี้ข้างนั้นมันบ่ล็อกไหมมันเป็นน้ำสายไฟมึงนี่ว่าตะปัก มันมีสายไฟขาดอยู่นี่
จะล็อกมันเสีย
หนูกัด นี่หนูกัด รถเลี้ยงหนูก็อย่างนี้แหละครับ
อย่าเพิ่มโคดเข้าไปนะ
อ้าวอ้าวครับ
เศร้าเบิ่งเราไปหาเห็ดรถเอาเฟียงดีกว่าครับ ไปเถียงกันไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ นะฮะอย่าลืมกดติดตามด้วย กด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ครับ
เป็นยัง
สิออกไปเล่นงานแล้วครับ นี่มาครับได้ สี่มือแล้วครับสามมือ สามมือหรือสี่มือวะ
สี่วันแล้ว
สี่วันไหน
สี่วัน
สี่วันนี้
สี่วันเมื่อวาน
อี
ยี่ไทยยี่ไทย ไทย
อ้าวใส่บ่ได้ครับผม
งานงอกเลย
นี่ขนาดคนถอดได้นี่
ล้างผม
สายไฟ
เนียนผู้ซอยติด โอ้สั่นแรงนั่น ต้องถอนนะ
สั่น สั่นครับบ่ได้ถอนครับ มันบ่ถึง เราบ่ถึงก็เป็นจังซี่แหละครับ
ต้องเช้าเช้าต้องลุกโทนแต่เช้านะ ไม่งั้นไม่ได้
เฮ้ยเอาไข่พ่วงกันตัวเอามือขันมันนี่ไหม เฮ้ยสร้างแนวใดเด้อเว้ย
ผมโง่
เอส เค ข้างเหล็ก ขอเสือมาให้จักตัวนี้ พอได้ใส่เห็นงาน เจ้าจะกดแห้งหรืออันใหม่นี่แตกเลยนี่
ขึ้นไปเบิ่ง
เป็นไปไป เดี๋ยวไปใส่
ได้ไหนวะ
เฮ้ยมันมีหูมันอยู่ตัวนั่นน่ะ นี่แหม่หูล็อกอันนั้นมันแหม่
มีอยู่แต่เธอนี่เป็น
เอ้ยนั่นล่ะแป้นมันมีไอเอออันนั้นล็อกมันอยู่นั่นดิ ตกลงไปซะ
มีเรื่องอะไรเด้อ
เดี๋ยวอันตกจ่อยกูว่าแล้ว
อ้าว
นี่กี่เคาะอีหยัง
ผมก็ให้เข้าแล้ว ก็ขันนี่ออกมาเนี่ย
โอ
มันได้หมด้แล้ว
ยหนอคนกำลังหาน็อตใส่อยู่นะ
นู้นจะน็อตยาวไง
บ่แม่นน็อตใส่ตัวนั้นนะ
น็อต
แข่งกันแล้วครับ
นู้นน็อตนั่นน่ะ
โอเคครับผม
อยู่
ยกเอา
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จะมงปงไม้ครับ